ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ในประเทศที่มีชื่อว่า Night City นะครับ ก็ประเทศนี้เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับ เปิดได้ราวๆประมาณ 2-3 วันนะครับ เกิดมาเลยนะครับ ก็ได้เกิดจุดเกิดนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล่องของขวัญเด็กใหม่นะครับ ก็คือ กล่องนี้นะครับ สามารถกดรับได้นะครับ เขาได้แจกเงินสดนะครับจำนวน 50,000 นะครับ แล้วก็พิซซ่า 50 นะครับ น้ำเปล่า 50 มือถือ 1 เครื่องนะครับ แล้วก็กระชับปอง 10 นะครับ บัตรไฟอีก1นะครับ แล้วก็ VIP อีก1แล้วก็คอยอีก 2,000 นะครับ เลเวล ก็คือเป็นเลเวล 2 น่าจะใช่นะครับ แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าอีก1ครับ โอ้โห ของแจกเยอะมากเลยนะครับ ใครที่อยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Discord ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ลองมาเล่นดูกันได้นะครับ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ แนว RP ผสม DM นะครับ หรือว่าเป็นแนวทำงานนะครับ แนวแก๊งนะครับ หรือว่าอะไรอีกมากมายนะครับก็สามารถมาเล่นที่ประเทศนี้ได้นะครับ Night City นะครับตอนนี้ครับคำสั่งก็จะมีคร่าวๆประมาณ 3 ตัวนะครับ ก็มีให้กดทับ help นะครับ สามารถกดทับ help ได้นะครับ ก็คือช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีการดู status นะครับ หรือว่าดูสถานะโทรศัพท์โทรรับสายวางสายข้อความส่งข้อความนะคำสั่ง OOC นะครับ GPS นะครับ แล้วก็แบงค์นะครับ เงิน ATM อะไรต่างๆนะครับ เป็นคำสั่ง basic ของทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันที่2นะครับก็คือทับ GPS นะครับ ก็คือการที่เราจะไป ที่ทำงานที่อื่นๆนะครับ ก็จะมีสถานที่ทั่วไปนะครับ ก็จะมีแบบนี้ครับ ก็จะมีสถานที่สภาแก๊งนะครับ ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับ สถานีตำรวจ โรงพยาบาล อู่ซ่อมรถนะครับ ร้านขายเสื้อผ้านะครับ เลเบล จุด craft อาวุธนะครับ ร้านขายรถนะครับ จุดประมูลรถนะครับ สถานที่แต่งงานนะครับ แล้วก็จุดกระชาปองคาสิโนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เกี่ยวกับงานถูกกฎหมายนะครับ ก็คือจุดเก็บหอยนะครับ จุดเก็บส้ม จุดตกปลา แอปเปิลก็มีข้าววัวก็มานะครับ ไก่ก็มีนะ ขุดเหมืองก็มี ตัดไม้ก็มีนะครับ ก็สามารถมาเล่นได้นะครับประเทศนี้ อันที่ 3 ก็คือ quest นะครับ ESC นะครับ quest นะครับ quest ก็คือภารกิจเลเวล1นะครับ อันนี้คือการแบบเราคือการเปิด quest นะฮะหัวข้อเปิดแผนที่นะครับ เนื้อหาคุณจำเป็นต้องรู้เส้นทางในเมืองให้เยอะที่สุด เปิดคำสั่ง GPS เลือกงานถูกกฎหมาย ต่อจากนั้นให้เลือกงานเก็บหอย ระบบจะนำ คุณไปจุดสีแดง minimap ด้านซ้ายล่างนะครับนี่ก็จะมีตู้ ATM นะครับ เราสามารถทับ ATM ได้นะครับ ยอดเงินกันนะครับ0 บาทนะครับ ไม่มีเงินนะมีแต่เงินในตัว โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีร้านค้านะครับ สามารถทับ buy ได้นะครับ เพื่อซื้อของนะครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกสีแดงนะครับ หมวกกันน็อกสีม่วง หมวกกันน็อกสีน้ำเงินนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็น ซื้อ skin นะครับสำหรับพวกชุด อะไรต่างๆนะครับ มีมากมาย อันนี้ก็จะเป็นซื้อสินค้านะครับ เขาก็จะบอกว่าอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับซื้ออาหารนะครับ อันนี้เกี่ยวกับซื้ออาหาร พิซซ่าน้ำเปล่า แล้วก็พวกอุปกรณ์นะครับทำงานนะครับ แล้วก็เบ็ดตกปลาเหยื่อนะครับ ก็ต้องซื้อตรงนี้นะครับ ก็จะมีแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็คือ กาลาดเรียกรถนะครับ อันนี้คือกาลาดเรียกรถหมดเลย สามารถเรียกรถได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือเติมน้ำมันนะครับ อันนี้คือการซ่อมนะครับ repair อ๋อ ก็จะมีรถให้เหรอ ใช่เหรอ อันนี้คือใช้ได้เลยเหรอ อ๋อ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เขาน่าจะแจกรถฟรีหรือเปล่า สามารถขี่รถได้เลยเหรอ ก็จะมีรถให้เราขี่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไปหาคันที่ ผมชื่นชอบก่อน มีป่ะ มอไซค์ด้วยครับ เอาเป็นมอไซค์ด้วย ครับ เราก็สามารถแบบ ขี่รถไปทำงานได้นะครับ อันนี้ก็คือจุด craft กาชาปองนะครับ สำหรับใครที่มีพวกชิ้นส่วน craft ก็มา craft ได้นะครับ เขาก็ได้ใช้แร่นะครับ 50 อันนะครับ แล้วก็เงินแดงนะครับ 1,000 แล้วก็เงินเขียวอีก 1,000 นะครับ โอกาสสำเร็จนะครับก็ 50% นะครับ ก็ใครที่อยาก craft ก็มา craft ได้นะครับ ลืมบอกนะครับ ถ้าเกิดใครมา 3 คนนะครับ สามารถขึ้นแก๊งได้นะครับ ก็คือแบบใครมา 3 คนก็ได้แก๊งไปฟรีๆนะครับ สามารถสร้างได้นะครับ ถ้าเกิดมา 3 คนก็คือได้แก๊งแล้ว คือขั้นต่ำเซิร์ฟเวอร์คือแบบใช้ 5 คนนะครับ ก็คือได้แก๊ง แต่ประเทศนี้ก็คือแบบ 3 คนเองอะคุ้มนะเอาจริง กดเปิดกระเป๋ากดตัว Y นะครับ กดตัว Y เขาก็จะมีให้เราดูนะครับ status นะครับ ว่าแบบค่าตัวละครเราคือมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเพศชายเงินในตัว 35,000 เงินแดง0วันเดือนปีเกิดที่เราสร้างตั้งแต่เริ่มแรกนะเลเวลอะไรค่าประสบการณ์เท่าไหร่นะครับชั่วโมงที่เล่นเท่าไหร่ครบชั่วโมงเท่าไหร่นะครับเขาก็จะมีบอกมาเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับ ว่าจำนวน cash ทั้งหมด 2,000 cash นะครับ 2,000 coin นะครับทางด้านล่างสุดเลยนะครับ ระบบนี่บอกละเอียดกริบเลยนะครับ อันที่ 2 คือ inventory ก็คือนะครับ โอ้โหนี่คือของที่เขาแจกนะครับ ของที่เขาแจกที่เรากด มาตั้งแต่ เริ่มเกมนะครับเขาแจกน้ำเปล่าทั้งหมด100ขวดพิซซ่าหมด100นะครับ มือถือ 4 เครื่องเลยเหรอหมัดไฟ2นะครับหมัดไฟเดี๋ยวผมใส่หมัดไฟครับ อ๋อ นี่ครับเขาจะมีหมัดไฟด้วยนะครับ แบบเท่ๆนะครับ แบบเดินแอคสาวได้เลยครับ เท่ๆเลยครับแนวๆเลยอะ เจ๋ง เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดนะบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เขาจะมีบุหรี่ไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเอาทำอะไรนะครับ น่าจะเอาไว้แก้เครียดนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะเอาไว้แก้เครียดนะครับ เนี่ยสถานะข้างล่างนะน่าจะเกี่ยวกับสถานะข้างล่างมั้งนะ อันนี้คือดาบซามูไรนะครับ ของเทพนะ อุ้ยมีดาบไปด้วยนะครับ มีดาบไปด้วยนะครับ โอ้ยมีดาบไปด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย story นะครับ ใครที่เป็นสาย story นี่ต้องมาลองแล้วนะครับ มีดาบให้เล่นด้วยนะครับ โอ้ย มีดาบให้เราลองแบบลองเล่นด้วยนะครับ ใครที่สายไถ่นะครับต้องมาลองนะครับมีดาบด้วยนะ โหเขาแจกดาบด้วยนะครับประเทศนี้นะครับมีปูนด้วยนะครับปูนทั้งหมด8ลูกนะครับ แล้วนี่ครับเขามีกระชาปองด้วยนะครับทั้งหมด10ลูกนะครับโอ้โห ผมว่าเราต้องสุ่มนะครับ เปิดลูกที่1เลยนะครับจะได้อะไรครับเรามาดูกัน อันนี้เป็นกระชาปองสายฟรีนะครับเปิดเราก็จะได้รถนะ ค่อนข้างสุ่มโอ้ได้รถยนต์นะครับผมได้รถยนต์นะคุณได้รับเจตเตอร์นะครับ ก็สามารถสุ่มได้นะครับกระชาก็จะอยู่ในตัวเราเลยนะครับก็มีคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับ แต่นี่ก็คือนะครับงานแรกนะครับก็คืองานเหมืองนะครับ ใครอยากขุดแร่นะครับหาแร่นะครับก็มาที่นี่ได้นะครับ มาถึงก็กด N ตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถขุดได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับสามารถมาถึง ขุดหินได้เลยนะครับ แล้วก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บก็จะได้ EXP 20 นะครับโอ้โหได้เยอะมากจะได้แร่มา1ชิ้นนะครับสามารถน่าจะขุดได้ทุกอันเลยปะ ก็จะมีให้ขุดนะครับเกือบหลายกองเลยนะครับกันคนลุมกันนะครับ ดีนะครับอันนี้เฟียวเฟียวเฟียวครับเฟียวครับถือว่าเขาทำมาได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็ประเทศนี้นะครับคนที่มาขึ้นแกงนะครับได้เงินทั้งหมดนะครับ500,000นะครับแล้วก็เกาะ1ตัวนะครับแล้วก็คาตานะนะครับทั้งหมด1เล่มนะครับโอ้ใครที่มาขึ้นแกงนี่คือแบบคุ้มมากเลยนะผมบอกเลยคุ้มจริงครับคุ้มจัดๆเลยครับใครที่มาขึ้นแกงนี้ต้องมาลองนะครับนะประเทศดีๆแบบนี้นะครับ ระบบดีๆแบบนี้นะครับต้องลองครับต้องลองนะครับแล้วก็มีระบบอุ้มเอ๋อด้วยนะครับมีระบบอุ้มเอ๋อด้วยนะใครที่แบบสาย story นะครับอยากอุ้มเอ๋อไอคนนี้ไม่ชอบหน้าครับอยากกระทืบนะครับมาเลยครับประเทศนี้นะครับ กาชาเติมนะครับได้ลูกละ1 บาทนะครับ สามารถเติมกาชาลูกละบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับน่าจะเป็นแบบโซนแบบพักผ่อนนะครับสามารถมาคุยกับสาวได้นะครับพาสาวมาคุยในนี้ก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดเกิดเลยนะครับจะมาดูกาชา1 บาทนะครับ กาชา1 บาทของประเทศนี้นะครับของประเทศ Night City นะครับ ว่าเขาจะสุ่มได้อะไรกันบ้างนะครับ กาชาลูกละบาทนะก็เป็นกาชารถยนต์นะครับ ใครที่อยากจะสุ่มนะครับก็ ใครที่อยากจะสุ่มเพิ่มนะครับแบบกาชาที่เขาให้มาไม่พอนะก็สามารถซื้อได้ครับลูกละ1 บาทก็จะเป็นกาชาพวกรถยนต์นะครับรถส่วนตัวนะครับก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นดาบนะครับดาบมังกรนะครับ ดาบมังกรเล่มนี้นะครับ ดาบมังกรเล่มนี้นะครับราคา100นะครับ ราคา100นะครับใครสนใจก็สามารถ เติมได้เลยนะครับ100คือดาบได้ดาบอันนี้เลยนะครับ100 บาทคือได้ดาบอันนี้เลยนะครับ แหม จะคุ้มไปไหนนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเขาก็จะมี rebel นะครับเขาก็จะมี rebel ให้เรานะครับ เราสามารถทักมา rebel ได้นะครับ สามารถมาตีกับแอดมินได้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟนี้นะครับ ก็สามารถนะครับมาลองเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ทิ้ง Discord ไว้ให้นะครับ สามารถมากดรับยศใน Discord นะ ติดต่อแอดมินได้นะครับ ใครจะเติมนะครับกาชาปองหรือว่าจะติดต่อแอดมินสอบถามได้ทุกเรื่องนะครับ ก็ ขึ้นแก๊งนะครับ3คนสามารถขึ้นแก๊งได้นะครับ ได้ดาบนะครับ ได้เงินนะครับ ได้เกาะนะครับ ก็สามารถมา เล่นกันได้นะครับ เซิร์ฟเป็นแนวแบบ story แนวแก๊งนะครับ ผสม DM นะครับ แล้วก็มีอุ้มเอ๋อด้วยนะครับ มีแบบอุ้มเอ๋อด้วยนะครับ ใครที่ชอบสามารถเล่นได้นะครับ Let's go ไว้เจอนะครับ